สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะ พบกันในวันนี้เนี่ยแน่นอนนะคะ หลังจากที่ทางคุณอิงพ้นจากเก้าอี้ คุณทักษิณ กลับเข้าเรือนจำและก็มีนายกใหม่ชื่ออนุทินชาญวีรกูลเนี่ยท่าทีของกัมพูชาก็ดูเหมือนจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ได้เห็นทั้งฮุนมาเน็ตสมเด็จฮุนเซนมีการแสดงความยินดีแล้วก็พูดในลักษณะที่จะมีการเตรียมฟื้นความสัมพันธ์ การประชุมในส่วนของ จี บี ซี ล่าสุดเนี่ยทางด้านของ พลเอกณัฐพงศ์นะคะนาคพาณิชย์เนี่ยหรือบิ๊กเล็กเนี่ยที่ได้ไปร่วมประชุมเนี่ยก็ดูเหมือนที่จะมีท่าทางนะคะกับทางกัมพูชาที่คลี่คลายขึ้น คือร่วมในการที่จะเก็บทุ่นระเบิดนะคะภายในหนึ่งเดือน แล้วก็เรื่องอื่นๆก็ดูคลี่คลายมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคุณทักษิณจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆชื่อตอนของเราคือทักษิณหน่ายแน่มาก เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุนหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องกันครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
อืม
ก็รายการนี้เป็นรายการที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ นำไปเผยแพร่ได้เลยขอขอบคุณ ท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณ YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะก็ที่ ไม่ปิดกั้นอะไรมากมายนะ ช่วยๆกันหน่อยนะฮะขอบคุณครับ
<laughs> อืมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอืมส่วนกรณีของคุณทักษิณเนี่ยก็ถือว่าสอง
ครับอืม
สองวันแล้วนะคะที่พี่หมูก็ชื่นชมนะ
คือคือคือผมผมส่วนตัวผมชื่นชมนะ จะยังไงก็แล้วชื่นชมว่า เมื่อวานก็พูดนะว่าฮีโร่วันนี้ผมผมยังยังบอกว่านายแน่มาก นายแน่มาก
อืม
นะที่ ใช้ก็ว่ากลับเนื้อกลับใจนะ
อือฮึ
เอาเถอะเพื่อเพื่อครอบครัวและลูกหลาน ปล่อยให้น้องอิงจะทนระกำลำบากอยู่ เธอคิดอะไรไม่ไม่เป็นหรอกในเรื่องทางการเมืองไปอยู่กับผู้คน มันยังนำพาพรรคไม่ได้พูดง่ายๆไม่อย่าไปคิดนำพาประเทศนะหลายคนก็บอกคะแนกันแหนเออหมูมันได้ที เปลี่ยนสีบอกไม่ไม่ใช่ คือผมและน้องแอนเนี่ยด้วยความเคารพ แยกแยะเป็นครับ แยกแยะเป็นว่าอันไหนควรที่ผมก็บอกแล้วไงว่าสิ่งที่เราควรที่จะพึงชมเชยก็ชมเชยอันไหนควรให้รางวัลก็ควรให้รางวัลผมผมถือว่าคุณทักษิณตัดสินใจถูกต้องก็เป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังว่ามึงจะทำผิดคิดชั่วยังไงแล้วแต่นะ ก็ต้องรับโทษไปตามนั้น นี่ก็การที่ได้รับ พระกรุณาโปรดเกล้านะพระทานอภัยลดโทษให้ถือว่าเป็นการ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะในสำหรับครอบครัวนี้นะฮะแล้วก็สิ่งที่ตามมาในคตข้างหน้าก็ว่ากันไป ก็ ในใจไม่อยากให้ใครไปติดคุกหรอกแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย คนจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่เขาเห็นว่าพวกท่าน ครอบครัวท่านและก็ตัวท่านได้รับอภิสิทธิ์ชนมากเกินกว่า กว่าที่คนไทยในความรู้สึกทางจิตใจนะจะรับได้
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเอาเถอะ ท่านยอมอย่างนี้แล้วก็ผมผมก็บอกไง ทุกคนไม่อยากติดคุกทั้งนั้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือใครก็แล้วไม่อยากติดคุกผมก็เคยติดคุกมาสองรอบแต่คุกทหารนะ คุกทหารเมื่อปีปฏิวัติอ่ะ
อ๋อ ปีสี่เก้ากับห้าเจ็ด
ไม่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 ปีห้าเจ็ดที่ ไปติดคุกอยู่สองรอบที่นครปฐมคุกทหารนครปฐมหนึ่งรอบแล้วก็ราชสิบเอ็ดหนึ่งรอบ
อืม
ก็ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่นั่นแต่ว่าอันอันเนี้ยแต่ว่าผมยังบอกนะ บอกคุณทักษิณเนี่ย ว่างๆก็คิดเอาเงินเอาทองมาเลี้ยงข้าวนักโทษอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะ
อืม หรือถือโอกาสนี้เหมือนไปศึกษาดูงานเพื่อที่จะได้ปรับปรุงเรือนจำดีไหมคะ
เออศึกษา ไป ก็เออก็ดีก็ก็คิดได้ว่าไปไปฝึกภาคสนามเป็นนายร้อยใหม่ๆนอนพัดลมสักสองสามเดือนแต่ระดับท่านไม่ได้ไม่นอนพัดลมผมรู้เอาเอามาทุกคนรู้แต่ไม่ได้อิจฉาอย่างน้อยท่านก็อยู่ในที่ถูก
อืม
คุมขังมีลูกกรงอ่ะ
ใช่เหมือนที่คุณชูวิทย์บอกอะว่าการไร้ซึ่งอิสรภาพอะมันก็
เรื่องใหญ่
ไม่ไม่ใช่ความสุขสบายต่อให้จะอยู่สบายกว่านักโทษทั่วไปก็ตาม
แน่นอน ใช่ เพราะว่าคนที่อยู่ในคุกเนี่ย แต่ละวันแต่ละชั่วโมงแต่ละคืนเนี่ย มันนานมาก
อืม
ผมอยู่อยู่คุกทหารเนี่ยผมรู้
อืม
นานมาก
กว่าจะผ่านไปแต่ละนาท
มันีนานมาก
แต่ละวินาทีนะคะ
นานมากไม่ได้คบหาไม่ได้เห็นลูกไม่เห็นหน้าตาลูกเมียไม่เห็น อะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันมันมัน ทำให้แต่ว่าอย่างน้อยน้อยสุดมันทำให้เราได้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 คิดทบทวนตัวเอง
อืม
ยิ่งใช้เวลาสองสามเดือนมีมีอย่างน้อยก็สี่เดือน นะน้อยสุดสี่เดือน
อือฮึ
เอาเถอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นคุณูปการสำหรับกระบวนการกฎหมายไทย ว่าทุกคนก็ไม่มีใครที่
อยู่เหนือกฎหมาย
ที่ อยู่เหนือกฎหมาย
อืม
กฎหมาย คงไม่มีเมตตากับคนที่ ฝ่าฝืนกฎหมายครับ
อืมเพราะบางคนก็
อืม
มองเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะอันนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่ศาลเนี่ยต้องต้องมาไต่สวนมาดูอะว่าที่เคยพิพากษาตัดสินไปแล้วเนี่ยคุณบริหารโทษเนี่ยตามที่ศาลได้ตัดสินไว้ไหม
อืม ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สอง
อ๋อ
ครั้งแรกของคุณจตุพรพรหมพันธ์
อ๋อ
เออครั้งแรกคดีของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้คุณจตุพรได้ใบบริสุทธิ์มาแล้วนะ
อืม อืม
ก็ยังต้องกลับเข้าคุกใหม่ แต่อันนั้นไม่ใช่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาการเมืองอันนั้นเป็นศาลสถิตยุติธรรม
อืม
เออ
แต่อันของคุณจตุพรเห็นว่ารวดเร็วเลยใช่ไหมคะ
ก็วันปันเดียวนั่นจบ
อืม
จบเหมือนเหมือนกันนะฮะก็ที่เห็นเอาเถอะ เราผมไม่ได้ทำเติมคุณทักษิณหรือครอบครัวนะแต่ก็ผมยอมรับว่าคุณนายแน่มาก คุณทักษิณคุณแน่มาก
อืม อ่า
อย่างน้อยที่สุดแน่ละยอมเข้าคุกไปเนี่ยถือว่าคนระดับอย่างคุณทักษิณเนี่ยนะ อำนาจบารมีล้นฟ้า
อืม
ล้นเมือง
อืม
แน่มาก
ทีนี้บางส่วนก็แซวนะคะว่านี่สมใจสมเด็จฮุนเซนแล้วหรือไม่
ผมไม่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 คิดขนาดนั้นอ่ะคือ คือคนอย่างคุณเซนหรือ อย่างที่ว่าเนี่ยมันคบหาไม่ได้ คบค้าสมาคมไม่ได้ ในทางการเมืองนะในการอะไรต่างๆคบหาไม่ได้แต่ว่าคบเป็นไว้กินข้าวกันนะได้ เพราะโดยส่วนตัวผมก็เคยเคยเคยได้นั่งร่วมโต๊ะคุณฮุนเซนนะ ได้นั่งร่วมโต๊ะกับผอ.ฮวดหรือกินข้าวผอ.ฮวดมาเมืองไทยก็ได้กินข้าวได้กินเหล้ากัน ก็โดยส่วนตัวเนี่ยคบสมาคมสังสรรค์อย่างนั้นได้
อืม
นะแต่ในทางการเมืองทุกคนรักบ้านรักเมือง อยู่เขมรคนเขมรก็บอกว่าคนไทยคบไม่ได้
เออใช่
คนไทยก็บอกว่าเขมรคบไม่ได้มันมันแปะเอี้ย
อ่า
ไม่คบมันทางตระกูลฮุนเซนก็บอกว่าตระกูลชินวัตรมันคบไม่ได้
อืม
ฮะไม่ว่าจะใครต่อใครแล้วคบไม่ได้คนไทยก็คบไม่ได้ตอแหลตลบตะแลงแล้วก็เนี่ย คือต่างคนต่าง นี่ไป
อืม
เราก็พอเข้าใจได้ ผมไม่ถือสาหรอกแต่ว่าสิ่งที่ที่เห็นว่าเมื่อเมื่อวานใช่ไหม เมื่อวานซืนที่ประชุมอะไรกันนะที่เกาะกง
จี บี ซีใช่ไหมคะ
เออนะ การที่ที่เขมรเขายอม
อ่าก็เก็บกู้ทุ่นระเบิดหนึ่งเดือน
เออ มันมันมันชี้
ภายในหนึ่งเดือน
มันชี้ให้เห็นอะไรหลายอย่างชี้ให้เห็นว่าตระกูลฮุนเนี่ย เพราะว่าเปลี่ยน ชุดบริหารประเทศเนี่ยเขา
ค่ะ
เขาประกาศให้เห็นเห็นให้ให้เห็นชัดว่าเขา
ไม่เอา
ไม่เอาตระกูล
ทางนี้
ไม่เอาตระกูลชินวัตร เอาเป็นว่าง่ายๆอย่างนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันทับซ้อนอ่ะคือเขาไม่เอาจริงๆแล้วตอนนี้ก็ไม่เอากันแล้วแต่ที่เรื่องน่าฉงนในเวลานี้ที่เป็นข่าวอยู่ว่ามีการขนทอง
อืม เออ อะไร เออเออเออ
เออมีการขนทองแต่ยังไม่ได้เช็คนะ
เข้าไปในกัมพูชาเยอะมากจนทำให้ค่าบาทแข็งค่ะ
อืม ใช่ใช่เป็นเป็นเป็นหมื่นหมื่นล้านอ่ะเขาว่างั้นนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เช็คนะเพราะนั้นไอการที่ทำอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันมีเลขในอะไรบางอย่าง
อืม อ๋อ
มันมีมีนัยยะ แต่ว่าไม่อยากจะให้พี่น้อง ตกตกใจแต่เรื่องอย่างนี้มันน่าจะเกิดขึ้นจริง เพราะนั้นเรื่องนี้ไม่ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคสองหรือแม่ทัพภาคหนึ่งก็ต้องกวดขันเข้มงวดผมเชื่อว่าการข่าวฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็คงจะมีข้อมูลอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นรีบตัดไฟแต่ต้นลมให้มัน ขฉับกระเฉงฉับไว
อืม
ไอ้ไอ้เรื่องที่ครม.อนุทิน
ค่ะ
ตั้งพลเอกณัฐมา
ณัฐพลนาคพาณิชย์
สาร สารงานต่อที่เป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมอยู่แล้วก็มามันเป็น
ค่ะ
จุดที่ผมผมผมในส่วนตัวนะ มันก็พรรคพวกกันนะพูดง่ายๆพลเอกณัฐเนี่ย ก็อายุอานามก็ไม่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเป็นจุด เป็นหลุมอะเป็นหลุมของ
อืม
รัฐบาลของคุณอนุทิน
อืม
เพราะว่าคุณณัฐเนี่ยแก แกไม่ใช่ทหารนักรบ แกไม่ใช่ทหารแบบ คือมาจากสายที่ทึ่ง ไม่ได้คุมกำลังอะพูดง่ายๆเอาเถอะเคยเป็นถึงอดีตรองผบ.ทบ.แล้วก็มีสิทธิ์ติดขั้วผบ.ทบ.แล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องของพลเอกประยุทธ์ก็จริงอะแต่ว่าการทำงานใหญ่ในบางเรื่องโดยบุคลิกของพลบิ๊กอะไรนะ
บิ๊กเล็ก
บิ๊กเล็กเนี่ยก็ ไม่ไม่ไม่เฉียบคมอะ
อ๋อ
ไม่ดุดันไม่ไม่ไม่แสดงท่าทีให้เห็นถึง บางทีก็บอกว่ามือประเทศที่สาม นะ ประเทศที่สามผมก็เห็นก็ก็ญี่ปุ่นอะเห็นไหมเพราะญี่ปุ่นมันตั้งโรงโรงงานอยู่แถว <laughs> ในเขมรเยอะแยะ ถ้า ปิดด่านมันก็ขนถ่ายวัสดุอุปกรณ์ขึ้นเข้าไปผลิตในประเทศเขมรเนี่ยมันก็ เสียค่าใช้จ่ายเยอะ ต้องอ้อมนู่นอ้อมนี่ เพราะนั้น รัฐบาลอนุทินเนี่ยผมคิดว่าไม่รู้ว่าเอาเถอะถ้าเล็กเขาจะมาเป็น
ว่าการกลาโหม
ว่าการ ก็หาคนที่ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยที่แข็งแรงหน่อย
อ่า
เอาว่าแข็งแรงหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาผมคิดว่าจะปิดด่านปิดด่านเนี่ยผม ผมยังเห็นด้วยในการปิดด่านต่ออยู่นะมันต้องดูเขมรนะมึงเอาจริงจังอะไรขนาดไหนสักเดือนสองเดือนไปก่อนแล้วก็หาทางเยียวยาหาทางส่งเสริมการค้าขายชายแดนของคนไทยให้เขามีได้ประกอบกิจอะไรที่พอเอ่อช่วยพยุง ฐานะเขาได้ความเป็นอยู่เขาได้รัฐบาลนี้ต้องต้องต้องรีบๆนะฮะ
อืม
แล้วก็เนี่ยเอาเป็นหารัฐมนตรีช่วยกลาโหมที่ที่ดูธรรมะทแมงอ่ะ
ดุดันหน่อย
เออเอาเอาที่ที่พอพอยืนหยัดแล้วก็ คืออย่าไป
สไตล์สไตล์แบบแม่ทัพกุ้งแบบนี้ไหมคะ
ไม่ ก็ก็กุ้งก็ก็ในทางการบริหารเขาก็คงไม่ไม่ขนาดนั้นต้องไม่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 เหมาะที่จะนั่งบริหารในในส่วนที่จะเป็นรองของบิ๊กเล็กนะ
อืม
บิ๊กกุ้งเนี่ยเขาเขาต้องต้องคล้ายๆต้องมีลักษณะมีอำนาจเต็ม
อืม
และเขาจะทำได้ให้เขาคล่องตัวแต่ถ้าไปเป็นลูกน้องเป็นเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยเนี่ยเขาก็ ไม่ได้แสดงฝีมือ
อืม
หาที่อื่นให้เขาเขาอยู่แล้วกันทั้งแต่แต่ต้องหาคนที่ทำแมทแมงเข้มแข็งไปช่วยรองมือให้กับบิ๊กกุ้งเอ้ยบิ๊กเล็ก
อืม
ไม่งั้นเอ่อก็ดูคนไม่ค่อยชอบบิ๊กเล็กนี่เยอะแก บุคลิกแกไม่ใช่อะ
ประนีประนอมไปหน่อย
ไม่รู้แต่ไม่ไม่ใช่อืม
หรือหรือเพราะจังหวะช่วงนั้นมีคุณอิงเป็นเป็นนายกแล้วหรือและมีคุณภูมิธรรมเป็นรักษาการนายก
ก็ ก็ ก็ก็แล้วก็แล้วแต่ก็ก็สองวันนี้แล้วก็ก็ชี้ให้เห็นอะไรบางอย่างมันก็ยังไม่ใช่เหมือนเดิมอ่ะเราอย่าไปพูดถึงเรื่องความมั่นคงประเทศอะไรแต่ไม่ใช่เหมือนเดิม
อ๋อ อืม
ยังเหมือนเดิมอยู่อ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
สำหรับปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะใครที่ชอบสูตรเก่าใช้ดีไม่อยากเปลี่ยนหนึ่งแถมหนึ่งยังคงมีอยู่นะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าราคา เอื้อมถึงค่อนข้างยากเรามีราคาสุดคุ้มมาฝากสำหรับปุ๋ยสูตรใหม่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทแปดแปดแปดนะคะแล้วก็ยังแถมเป็นอาหาร อาหารปุ๋ยอ่าแบบซองให้อีกสิบซองในราคาห้าร้อยบาทอันนี้คือห้าร้อยบาทนี่คือแถมนะคะไม่มีไม่ได้คิดเงินนะก็คือซื้อปุ๋ยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทแถม ซองอาหารนะคะที่สำหรับเป็นปุ๋ยเนี่ยอีกสิบซองให้ไปเลยอืม แล้ว ก็ส่งฟรี
ใช่
และเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
ใช่ นั่นแหละขอบขอบคุณพี่น้องนะฮะช่วย ที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับนี่ครับ สำหรับ ของเดิมก็ยังซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่าแปดแปดแปดเนี่ย เอาไปเป็นใช้ดู
อืมมาลองกันได้
ดีมาก อืม
นะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้าห้านะคะ
แล้วก็ใครต้องการที่จะซื้อที่ลงที่ดินที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะที่ดินที่ดินสวยนะฮะใกล้เห็นวิวดอยสุเทพใกล้สนามบินเชียงใหม่ แผ่นดินไหวก็ไม่กระทบน้ำก็ไม่ไม่ท่วมเอาเป็นว่าดีนะ
อืม
ใกล้สนามบินสนามบินประมาณสิบห้านาทีถึงแล้วนะ
นี่
ดีทีเดียวใครต้องการจะไปสร้างเรือนหอเรือน นะฮะใครจะสร้างหมู่บ้าน ถ้ามีตังค์หน่อยนะฮะหรือถ้ามีตังค์เยอะก็ไปสร้างคฤหาสน์อยู่ก็ติดต่อมาได้ทีเนี้ยเบอร์เนี้ยศูนย์
อืม
แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า
อื ทีนี้ค่ะพี่หมูประเด็นที่พี่หมูบอกว่าเดี๋ยวไปเช็คก่อนเรื่องส่งออกทองคำไปยังประเทศกัมพูชาเนี่ยอันนี้คือจริงนะคะอันนี้นี่จากประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทเลยนะคะ
อืม อ่า เหรอ
ที่ออกมาบอกว่าเนี่ย มันพบว่าเพิ่มสูงผิดปกติในช่วงนี้
อืม
อืมซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลในเชิงเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วย ตอนนี้เขาก็เลยกำลังหารือกันนะคะกับทางกระทรวงการคลังแล้วก็ธปทอยู่ว่าจะยังไงดี
ถูกต้อง มันต้องรีบด่วนฝ่ายต้องฝ่ายความมั่นคงด้วย เรื่องนี้เรื่องเรื่องสำคัญต่อประเทศชาติเพราะมวลรวมนี่มันของเรา
อืม
มันมันดาวลงมาเยอะเรื่อง จี ดี พี ใช่ไหมอะไรต่างๆในการส่งออกแล้วก็มีการเคลื่อนไหวต่อ
ใช่ใช่
ทุนทรัพย์
อืม
ระหว่างประเทศหรือการเงินการทองเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
เออ เพิ่มสูงผิดปกตินะ
ถ้าผิดปกติเนี่ยต้องพูดง่ายๆไม่สมควรจะเปิดด่านแหละพูดง่ายๆ เพราะว่า
อืม
เรียนตรงๆนะฮะแม้ทัพภาคหนึ่งหรือใครก็ดีที่คนมีส่วนเกี่ยวข้องท่านต้องระแวดระวังและต้องคุมเข้มเรื่องนี้
อืม
เพราะโดยโดยองค์กรต่างๆที่ดูแลชายแดนอยู่เนี่ยก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ไม่สู้ดีนัก
ใช่
อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่ที่ใหญ่หลวงนะ
อืม อืม
ยิ่งราคาทองเกิดราคาทองบาทละหกหมื่นขึ้นมาแล้วยุ่งนะ
อืม
ตอนนี้ห้าหมื่นกว่าแล้วเลย
อืม
มันมันยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมผม ยังไม่ได้รับฟังจากผู้รู้ที่แท้จริงว่าเป็นยังไงก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าเป็นที่น่าประหวั่นพรั่นพรึง
อืม
ว่าถ้า ระบบอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เหมือนเมื่อสองวันก่อนนี่ คุณทักษิณไปที่ดูไบ
อ๋อ
ก็เจตนาก็คือไปคุยเรื่องธุรกิจธุรกรรมทางการเงิน
อ๋อ
นะกับไอ้ไอ้ ไอ้ฝรั่ง สัญชาติเขมรบ้างอะไรบ้างพวกนี้ที่ไปไป มันเกี่ยวกับเรื่องแบงก์เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่องธุรกิจพลังงานก็ไปคุยเสร็จก็กลับมาเข้าคุกเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ที่ น่าตกใจอยู่เหมือนกัน
เกี่ยวกับอะไรข่าวที่ว่าจะฮุบบางจากอะไรนี่หรือเปล่าคะ
ใช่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 มันมันมีหลายหลายเรื่องทีเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นคงในเรื่องพลังงานและเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะทองทองคำเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ก็ทองเป็น เป็นเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงและก็เป็นสินทรัพย์เดียวที่ทั่วโลกเขาเขา
สินทรัพย์ที่มั่นคงอ่ะ ให้การยอมรับ
ยอมรับเพื่อเป็นการเขาเรียกเป็น ทรัพย์สินคงคงคลังอ่ะถ้าเรารวยทอง
อืม อืม
แสดงว่าประเทศอื่นๆเขาก็ให้ความเชื่อถือเพราะฉะนั้นถ้าว่า
อืม
ทองเราไหลไปอยู่เขมรเยอะๆไปฝากก็โดยโดย ก็อย่างนี้มันโดยไม่สุจริตอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเรื่องนี้ต้องกำชับ
อืม
นะ แล้วก็ช่วงนี้ยังว่างเว้นรัฐบาล
ใช่ค่ะ
ได้ทำงานอยู่ก็ต้องพึ่งฝ่ายความมั่นคง
ยังไม่ได้
อืม
อ่า คุณอนุทินได้รับการโปรดเกล้าแล้ว แต่ก็ต้องมีกระบวนการถวายสัตย์
ใช่ อันนี้อันนี้น่าตกใจ
ครม.ถวายสัตย์
น่าน่าตกใจเพราะนั้นอย่าไปอะไรมากมาย อย่าไปเสียดายผมเชื่อว่าอย่าไปเสียดาย ว่าคนเราคนดีๆก็ติดคุกกันหมดมันไม่ใช่อะนะยังมีคนดีๆอีกเยอะ นะที่จะช่วยแก้ไขบ้านเมือง เอาเป็นว่าเหมือนกับอดีตรัฐมนตรีเอาน้องๆเราเพื่อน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 เราเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเปิดสภาแล้วก็จะยื่น
อภิปรายไม่ไว้วางใจ
<laughs> อภิปรายเลยนะอย่าเลอะเทอะอย่าเลอะเทอะ ไอ้น้องอย่าเลอะเทอะปล่อยเขาทำงานก่อนนะเหมือนกับพรรค
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐาหรืออุ๊งอิ๊งก็ให้เวลาอันนี้เขาทำงานสี่เดือนให้ทำไปเถอะนะเต้นนะใจเย็นเลยเนาะเชื่อพี่
เพราะว่าก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็ยุบสภาแล้วนะคะ
เออนี่
เอาจริงๆ
ใช่ก็ผมก็เชื่อว่า ช่วงยุบสภาหรือเลือกตั้งเนี่ย นายกทักษิณเขาไม่ได้มาออกมาอาละวาดฟาดงวงอะไร <laughs> ยังไม่ถนัดอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอคะพี่หมู
จริงจริงจริง
บางคนบอกว่าเนี่ยช่วงหาเสียงเลือกตั้งนี่คุณทักษิณออกมาช่วยหาเสียงได้แล้วอะ
ไม่ได้ไม่ได้ติดเอ็มไม่ได้เขาห้ามมันมีไม่ได้เอาแต่ว่าคุณ หาวิธีการหาตัวผู้สมัครให้ครบสี่ร้อยเขตก่อน นะ <laughs> แล้วค่อยมาว่ากันแล้วก็ไปประหลาะประหลาะอุ้งอิงไปประหลาะคุณหญิงอ้อไปประหลาะโอ๊กเอิกเอมเอิม นายกทักษิณเวลาเข้าไปเยี่ยมในคุกก็ขอให้ เจียดจ่ายเงินมาสองสัก กี่พันล้านก็ให้เลือกตั้ง นะ ประคองที่สองให้ได้ก่อน เอาเป็นว่าประคองที่สองให้ได้ก่อนนะน้องนะอย่าไปเอ๊ะท่วงอย่าไปคิดแบบเด็กๆเลือเถอะ
อืม เออ แต่ลำบากจริงนะคะ ในยามนี้เนี่ย ตอนนี้ก็เลือดไหลแบบซึมๆอยู่นะ
ยังไปเยอะ <laughs> ยังไปอีกเยอะ
อ๋อ ไม่หยุด ไม่หยุดไหลง่ายๆ
ไม่ยังเลยยังไปเยอะที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย จะอย่างน้อยๆยังตามศักดาไปอีกหลายคน
โอ
<laughs> ยัง้ตามศักดาไปอีกหลายคนเท่าที่เห็นเท่าที่เอานะรู้กันทั้งนั้นนะในบ้านเมืองในมันตลาดมันเล็กๆอ่ะการเมืองอ่ะ
อืม
ได้เห็นอยู่เอาไปว่า แต่ว่าคุณทักษิณก็อยู่ในคุกเผลอๆเก็บลงนะไปอยู่ในคุกเนี่ยเก็บลงได้นะเชื่อผมนะ
อ๋อ
อยู่ในคุกนั้นนานๆสักสามสี่เดือนในปลง
อ่า ฝึกจิตไปในตัวนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ แต่ที่แน่ๆ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากที่จะให้ปุ๋ย แล้วก็ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารดีเนี่ย ต้องปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนเลยนะคะ
ใช่
อืม
ตอนนี้มีโปรใหม่เนี่ยเหมือนที่น้องแอนว่าให้เลยครับราคาแปดร้อยแปดสิบแปดบาทแปดแปดแปด
เออ
<laughs> สุดยอดเลยแล้วก็มีแถมปุ๋ยอาหารเสริมปุ๋ยพูดแน่อาหารเสริมปุ๋ยเออดีอย่างดีเลยเขา
อาหาร อ๋ออาหารเสริมปุ๋ย
ใบออกดกออกเร็วแล้วก็โตไวให้ผลผลิตสูงผสมด้วยดีดีมาก ซองละห้าสิบบาทนะ
อืม
ให้ไปสิบซอง
สิบซองก็ห้าร้อยอ่ะ
เป็นเป็นซองใหญ่นะ
โอ้
ห้าร้อยบาท
นี่
ส่งถึงหน้าบ้านฟรี
เออ โอ้ นี่
เก็บเงินนะถึงหน้าบ้านด้วย
นั่น นะคะ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนึงนะ สูตรเก่าเนี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งยังคงมีอยู่นะคะ ส่วนสูตรใหม่ใครที่ยังไม่ได้ลองก็อยากให้ได้ลองเหมือนกันนะคะ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเนี่ย แถมนะ แถมอาหารเสริมนะคะ ของพืช อ่า ให้อีก สิบ ซองนะคะ มูลค่า ห้าร้อย บาท เอ่อ เก็บเงินปลายทางส่งฟรีได้นะคะ โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ
และสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อที่ดินซื้อสร้างบ้านสร้างเรือนหอนะจะจะทำหมู่บ้านจัดสรรขาย หรือจะไปสร้าง คฤหาสน์อยู่ที่ดินอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะฮะอากาศดีนะแผ่นดินไหวก็ไม่กระทบกระเทือน น้ำไม่ท่วมถึงใกล้สนามบินไม่เกิน สิบห้า นาที
ก็ถึงแล้ว
ถึงนะติดต่อมาได้นะครับ
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า แต่วันนี้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงและก็เมื่อวานผมยกความดีความชอบความที่ ท่านนายกทักษิณท่านกล้าหาญชาญชัยเมื่อวานให้เป็นฮีโร่วันนี้ให้ท่าน นายแน่มาก
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ ศรีละมุนนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ